Yo, last one, last one, eight o'clock แล้วนู่น big one นู่นตัวเดียวก็กินบ่เบิดแล้วนี่ใหญ่โพดพอแล้วโอ้อย่าโลภอายอย่าโลภเอาพอดีพองามอายเอ๋ยใหญ่เกินเลยนี่นะคุณใหญ่แท้ใหญ่ว่า
มีหลายปะ
โอ้ตัวเดียวนี่ก็บ่หวาดบ่ไหวละโอ้ตัวเดียวนี่ก็หนักโพดละโอ้คุณลูกกระห้างเครื่องท่าเรียบร้อย เออคุณเออ happy คักฮะกูดหาเล็กอืม good good ทุกอย่างเลยจ้ะนู่นอย่ามา come on, thank you. โอ้ว่าเอาเอ้า Ready to go home. Time's up. Time to go home. คน
โอเค
อยากโตแล้วมื้อนี้
ให้หนาว
หนาวโอ้ยลอยน้ำก็หนาวจ้ะอยากโตเลยซะ
สามมีสอง
สาม
สอง
สองตัว
สองตัวน้อยๆ
สามมีสองน้อย
เออ
มีมีหนึ่งใหญ่
มีสองน้อย มีใหญ่หนึ่ง
หนึ่ง
เออใหญ่
หนึ่งเมกะโล
ใหญ่
ๆเออ
เมกะโลปามีนะ
มี ใหญ่หนึ่งมีสองน้อยเออ
Nickelodeon, Nickelodeon.
เออ โอ้ย go home, go home, go home.